ครับสวัสดีครับ FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับ วันนี้นะผมผู้กรุงครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาครับ พาพี่น้องนะครับมาเบิ่งบรรยากาศครับการยกย่อย่ำแรงครับผม บริเวณ ห้วยใหญ่ครับบ้านสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ น้ำมันขาดครับพี่น้องขาดมาจาก ลำห้วยหลวงครับวันนี้ทางฝั่งทางนี้จะเป็นลำห้วยหลวงนะครับไหลลงมานะครับ ไหลลงมานะ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศครับเพิ่นพากันมาหาอยู่หากินครับ มายกย่อ นะครับอยู่บริเวณปากคอครับ ปลาสีเขาบ่จังใดเบิ่งกันครับพี่น้อง เอาสิถือกันบ่ ลงได้บ่เป็นตะมือนบ่ล่ะคน <laughs> เอา แต่มีย่ออยู่2 3 4ด่างครับพี่น้องฝั่งพุ่นก็มีครับ ฝั่งพุ่นก็มีฝั่งนี้ก็มีครับผม เอามาลุ้นกันครับ เป็นจังไดครับ ช่วงแรงๆครับพี่น้อง เขาบ่เอาเขาอยู่พี่น้องเขาอยู่ มืดจังน้อยพี่น้อง เอา ไปพุ่นละครับ น้ำก็ไหลแห้งๆครับพี่น้องบริเวณปากคอเลยพี่น้องเด้อ เขาบ่สวดบ่พี่น้อง เอาว่าได้อยู่ ได้อยู่ได้กินอยู่ดอกว่าสั่นว่า ย่อน้อยครับประมาณ5 ศอก บ่ใหญ่ครับพี่น้องย่อน้อยๆเอาเตาะอยู่นะครับ ฝั่งพุ่นก็จะมีอยู่อีกด่างหนึ่งนะครับอีกด่างหนึ่งครับพี่น้องแล้วปลากระโดดดีๆอยู่ในป่าพุ่นนะเอา ลงดิงลงดิงครับถือน้ำเอา ถือน้ำแล้วก็สิสวดเข้ามานี่ละเอานี่แหละพี่น้อง เอาเขาอยู่ครับเขาอยู่ เขาดีครับพี่น้องเขาดีอยู่ครับผม มาลุ้นกันนะพี่น้องเด้อสิเขาบ่ครับผม สวดบ่เข้าสู่บาทครับพี่น้องเข้าสู่บาทครับ โอ้ถึงฮอดปลากระแยงบาดเถอะนี่
ครับ แง่หน่อย
เอา ปลากระแยงกับเขา
หน่อยเนี่ย
<laughs>
น้อยออก น้อยน้อยยกง่าย เอาไปไว้ไว้เลย แย่งใส่มันคือว่า
โอ้ยังเว้นตัวนี้เต้
มันถึงมาเสร็จผมว่า
<laughs>
ว่าแหละ
เอาเขาก็แล้วพี่น้องเอา
มืดบ่มา
มันเหลียวเห็นปานนั้นติล่ะ <laughs> เอาลองแย่งไว้กันนะ <laughs> เดี๋ยวมันว่านำไฟเพิ่นว่า ขึ้นกันนะพี่น้องสำหรับ การยกย่อมื้อนี้นะพี่น้องฝาก FC ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำครับผมโอ้เข้าสู่บาทครับพี่น้องเนี่ยเข้าสู่บาทเด้อพี่น้องเด้อปลากับตัวใหญ่ตัวงามดีอยู่นะครับสำหรับ ห้วยใหญ่ครับหนองใหญ่ บ้านสามพราวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง เป็น บริเวณปากคอครับ น้ำขาด นะครับทีมงานเคยมาถ่ายทำนะครับ ปีก่อนก็เคยมาถ่ายเด้อพี่น้องแต่ว่ามาถ่ายบริเวณนี้ครับที่เป็นยกย่อ 2 ขายกย่อขาเดียวกับ2 ขาตอนนี้มันขาดแห้งครับพี่น้องรอบนี้นะครับน้ำขาดแห้ง นะครับก็เลย ก็ได้ยับลงมาทางใต้ลงมาอีกครับพี่น้องเนาะ ลุ้นกันครับสิเป็นจังได เขาบ่ เอานี่แหละครับพี่น้องเขาดี
แล้ว เพื่อน
เขาดีพี่น้องเขาดีครับ ถือสู้บาทครับถือสู้บาท
สายร้อนหิวเขาว่าสายร้อน ไปดำหน้ามากพวกเมื่อยบอกก็หิวเขา
<laughs> สู้ตายเลยทางหุ่นดิ
โอ้ยถูกครับถูกบัวก็เนี่ย
ปูดพี่น้องจังหวะนี้ครับ เต็มเต็มครับพี่น้องเอาถือดีครับถือดี เอาดีถือดีครับ
มีงานดำหน้ามาเนาะมี
น้ำไหลวนเข้ามานะสังเกตว่าน้ำมันตีมาตีเขาพุ่นแล้วพี่น้องตีเขาพุ่นแล้ว วนเข้ามานี่ครับป่ามาซ้อหมุนเข้ามานี่ครับ เบิ่งแล้วนะหมุนเข้ามาเขาบ่ยกเอา ก็ถือเป็นบางหม่องเป็นบางทำเลเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าถือซุหม่องนะครับเอา
อ๋อสวยนะ
ได้อยู่ 3-4 ตัว บ่ใหญ่ปานใดเที่ยวนี้ ฟังพุ่นเพิ่นก็กำลังแต่งสะดุ้งอยู่ ยังบ่ทันแล้วครับพี่น้องทางพุ่นนี่ สิแม่นพ่อเหรอคือใดคือเก็บแล้วผู้นี่ เอา <laughs> มันบ่ถือบ่คือจังใด เอาลุ้นกันครับเขาบ่
โอ้ งานโอ้โหล่ะ
เอามาหนึ่งตัว มาอยู่หนึ่งตัวครับ ฟังพุ่นก็ ตรงไหน ฟังพุ่นก็มีอยู่สองด่างแหละครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็มีอยู่สองด่าง สามด่างครับเก็บขึ้นไปแล้วด่างหนึ่งเหลือด่างหนึ่งตอนนี้กำลังยกอยู่ เอาลุ้นกันครับพี่น้อง ตรงไหน3 2 1 อึ๊บ เขาคือเก่าครับ อ๋อ
โอ้ครับผมก็ได้อันเห็ดพอหลายแท้
<laughs>
แก มากินได้เด้อแกงมาสู้กินแน่
<laughs> เอิบโดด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 พี่น้องโดดโอ้ ว้าวสวยๆ นะ สวดสวดบ่ อึบเอาเขาคือเก่านั่นละครับ เขาคือเก่าครับผมเขาคือบาท ยังบ่มีบาทเป้าแล้วครับพี่น้องท้ายมานี่ก็ถือว่าเขาดีอยู่สำหรับการ หาอยู่หากินครับ ถึงว่าจะเป็นช่วงแรงๆครับค่ำๆแต่ว่าก็ ปลาก็ยังเข้าอยู่ครับปลายังเข้าอยู่ เอา สวดอีกบ่เอามาคือเก่าครับ เขาสุบาทครับพี่น้องเขาสุบาท โอ้ทางพุ่นบนว่านแหพร้อมตัวพุ่น พุ่นน่ะพี่น้องว่านแหครับว่านแห เอาว่าว่านแห <laughs> เอาสู่แบบครับ เอาเขาบ่ ยังบ่เขาครับยังบ่เขา อึบมาคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวมองๆอะไรพี่น้องเนี่ยครับปลาขาวสอยครับ ปลากระแยงก็มี ปลากระแยงครับพี่น้องปลากระแยง
น้ำไหลแห้งก็ต่อ น้ำมัน
ลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้น้ำใสอยู่ตัวละ อึ๊บ เอาเขาอยู่พี่น้องเขาคือเก่า ยังล่ะ
เราไม่ยก
อีกจังหวะครับพี่น้องอีกเบิ่งอีกจักจังหวะหนึ่งเอ้าคนเสียวปลาไปไว้ว่าสั้นว่า ได้หลายแล้วเสียวไปแช่ถังน้ำแข็งก่อนครับผมนี่แหละครับเขาสู่บาทจังซี่แหละครับพี่น้อง การยกยอครับพี่น้องไงครับมื้อนี้บ้านสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานีนะพี่น้อง บ่แม่นวันที่ปัจจุบันครับเป็น คลิปที่ทางทีมงานบันทึกไว้ครับนี่ครับยกย่อย่ำแรงช่วงหัวค่ำเลยพี่น้องเนาะ ก็ได้หลายอยู่ ผลงานมื้อนี้ก็บ่ธรรมดาครับ
มาลอง
เอาเบิ่งผลงาน หลายๆส่ำใด แรงนี่ครับยกวางแรงนี่เด้อพี่น้องนี่ประมาณ น่าจะเกือบชั่วโมงยังบ่ทันถึงชั่วโมงนะครับพี่น้องนี่ ประมาณชั่วโมงหนึ่งซะไป ประมาณ1 ชั่วโมง ได้ประมาณนี้เลยครับพี่น้องนี่ครับ อายะอายะครับผม อ๋อ นี่แหละครับผม อายะเต็มประมาณ20 กว่าโลเนาะ
20 โล
20 โลประสันว่า เอาสุดยอดครับผมนี่แหละครับ เอา เดี๋ยวสิลงมาใหม่ครับ ประมาณ1 ชั่วโมงนะพี่น้องในประมาณ20 โลครับผม บรรยากาศครับมื้อนี้ นี่แหละครับ ยามแลงยามคืนแล้วล่ะพี่น้องเอาพอกันไม่หิมนาได้พี่น้องได้มือแล้วเดี๋ยวเพิ่นเอาปลาขึ้นไปไว้ก่อนถ้ามันยกลงมาโยกเดี๋ยวเราก็มารอเบิ่งติดตามตอนต่อไปครับผม